สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ รายการ News ออนไลน์กับสุทธิชัยหย่อนนะครับในวัน จันทร์นะครับที่ 4 พฤษภาคม 2520 กันนะครับ วันนี้นะครับกับผมจะมา นำเสนอนะครับวิธีการที่ จะ ให้ปลอดภัยสำหรับคนที่ กลับ ไม่ทัน หลังเคอร์ฟิว หลัง4 ทุ่มนะครับ ตามประกาศนะครับของพรบฉุกเฉินนะครับ ตามมาตรา 18 นะครับ มาตรา 18 อีก เขาระบุไว้ว่า สำหรับคนที่ฝ่าฝืนนะครับออกนอกเคหสถานหลังเวลา4 ทุ่ม ถึง ตี 4นะครับ จะปรับ ไม่เกิน 40,000 บาทนะครับหรือ จำคุกไม่เกิน2 ปีนะครับ ใครที่กลับไม่ทัน4 ทุ่มนะครับกระผมขอแนะนำว่า ไปเปิดโรงแรมนอน500 บาทนะครับแล้วก็หาเพื่อนนอนอีก 3,000 บาท ครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเสียอยู่ประมาณ 3,500 บาท คุณจะ save เงินไป 36,500 บาท
ว้าว
คุณ save เงินเมีย save เงินในกระเป๋าตังค์คุณ สำหรับวันนี้ สุทธิชัยหย่อน ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดี เฉียบ